ช่วงนี้ขอเชิญรับฟังผู้แทนศาสนาคริสต์บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดไปรับฟังกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังพี่น้องชาวตราด พ่อวิเชียร ฉันทพิริยกุล คุณพ่อเจ้าวาด วัดแม่พระรับสารตราด ในวันนี้เราจะมาพูดคุยแบ่งปันกันในประเด็น การแบ่งปันตามหลักธรรมทางศาสนาเพื่อความสมานฉันท์สันติสุข พี่น้องครับโดยส่วนตัวแล้วพ่อชอบคำว่าแบ่งปันมาก เพราะว่ามันมีความหมายดี สามารถทำได้ทุกคน ทั้งคนมีมากและคนมีน้อย คำว่าแบ่งปันมาจากสองคำรวมกันก็คือคำว่าแบ่ง แบ่งก็คือคนที่มีมากก็แบ่งออกไป เช่นเรามีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น บาท แบ่งออกไปช่วยเหลือคนอื่นสักพัน ก็ยังเหลืออยู่ตั้งเยอะ ส่วนคำว่าปันนั้นหมายถึงหากเรามีน้อย แต่เรามีน้ำใจ อยากช่วยเหลือคนอื่น ก็ปันในส่วนที่เรามีเล็กน้อยให้คนอื่น เช่นเรามีเงินติดตัวอยู่ทั้งเนื้อทั้งตัว หนึ่งพัน บาท เราก็ปันช่วยเหลือคนอื่นไปสักร้อยบาท เราก็ยังมีเงินเหลืออยู่อีก แม้จะเหลืออยู่ไม่มาก แต่หากคิดว่าฉันมีเงินอยู่น้อย คงช่วยเหลือใครไม่ได้ ถ้าคิดเช่นนี้ก็คงไม่มีการแบ่งปัน ไม่มีการให้ ไม่มีการช่วยเหลือคนอื่นที่มีน้อยกว่าเรา การแบ่งปันในศาสนาคริสต์มีให้เห็นอย่างชัดเจน ในแบบอย่างชีวิตของพระเยซูเจ้า และคำสอนของพระองค์ ประการที่หนึ่ง พระองค์แบ่งปันความสุข ความชื่นชมยินดีให้ผู้อื่นโดยไม่คิดถึงตนเองเลย นี่คือแบบอย่างชีวิตของพระเยซูเจ้า เพื่อความสุขของคนอื่น พระองค์ยินดี ยินดีเสมอ ดูเหมือนว่าหัวใจของพระองค์เต้นเพื่อผู้อื่นอยู่เสมอ มากกว่าเต้นเพื่อตัวเองซะด้วยซ้ำไป หลายต่อหลายครั้งที่พระเยซูเจ้ากับบรรดาสานุศิษย์เหน็ดเหนื่อยจากภารกิจการงาน มีครั้งหนึ่งพระองค์ทรงชักชวนศิษย์ให้ไปหาที่สงบสงบพักผ่อนสักหน่อยนึง เหนื่อยกันมามากแล้ว ทำงานกันมาเต็มที่แล้ว พระองค์ก็อยากให้ศิษย์ของพระองค์ได้พัก พระองค์ก็ชวนศิษย์ของพระองค์ไปหาที่สงบสงบพักผ่อนกันสักหน่อย แต่เมื่อเห็นคนเจ็บป่วย คนต้องการความช่วยเหลือ มาขอความช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์ก็เปลี่ยนแผนทันที พระองค์กับศิษย์ไม่ได้พักผ่อนละ ช่วยเหลือทันที แต่ถ้าเป็นเราล่ะ วันหยุดของเรา เราวางแผนที่จะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ พักผ่อนส่วนตัวกับครอบครัว ช่วงเวลาที่เราจะพักผ่อน อย่างเนี้ย มีแผนกันไว้แล้ว ตั้งใจกันไว้แล้ว เตรียมการเรียบร้อยแล้ว หากมีคนมารบกวนเราอ่ะ เราคงตะเพิด แล้วก็บอกว่า ไม่รู้จักเวลาเวลา ฉันจะพักเหนื่อยมาทั้งเดือนแล้ว นี่แหละคือหัวใจของเรา แต่สำหรับพระเยซูเจ้าแล้วไม่มีเวลาสำหรับตัวเอง พระองค์มีเวลาสำหรับคนอื่นเสมอ นี่คือพระเยซูเจ้า การช่วยเหลือผู้อื่นสำหรับพระองค์แล้วไม่มีวันหยุด รอไม่ได้ ต้องทำทันที เพื่อความสุขของคนอื่น ที่ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์พร้อมที่จะแบ่งปันให้ทันที ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เต็มใจ เต็มใจ นี่คือแบบอย่างชีวิตของพระเยซูเจ้า ประการที่สอง ในพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง ประชาชนจำนวนมากติดตามพระเยซูเจ้า เพื่อฟังคำสั่งสอนของพระองค์ และพระองค์ก็ไม่เหน็ดเหนื่อยนะ ที่จะสั่งสอน วันนั้นพระองค์คง มีความสุขกับประชาชน และประชาชนก็คงมีความสุขในการฟังที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนเขา จนเวลาล่วงเลยไปถึงตอนเย็น และพระองค์ก็มีความสงสารประชาชนเหล่านั้น หากให้ประชาชนเหล่านั้นเดินทางกลับบ้าน โดยไม่ได้ทานอะไร พวกเขาคงหิวแน่ๆเลย นี่คือหัวใจของพระองค์ พระองค์สงสารพวกเขา หิวแน่ๆเลย และแถวๆนั้นก็เป็นที่ไม่ได้มีบ้านบ้านผู้คน คงจะหาของกินยาก พระเยซูเจ้าก็ถามพวกศิษย์ว่า พวกท่านมีอะไรที่จะให้พวกเขากินบ้าง ประชาชนเหล่านั้นน่ะ ศิษย์บอกว่าในที่เปลี่ยวอย่างนี้จะหาอาหารที่ไหน เงินสักสองร้อยเหรียญก็คงจะซื้ออาหารไม่พอแจกดอก เพราะคนเยอะเหลือเกิน ศิษย์คนหนึ่งก็ทูลว่าที่นี่มีเด็กเล็กๆคนหนึ่ง เขามีขนมปังห้าก้อน กับปลาตัวเล็กๆอีกสองตัว ติดตัวเด็กคนนี้อยู่ ก็คงจะติดตัวมาสำหรับเป็นเสบียงอาหารส่วนตัว แต่เด็กคนนี้ก็ยินดีและเต็มใจเสียสละที่จะนำขนมปังห้าก้อน ปลาเล็กๆสองตัวของเขามามอบให้พระเยซูเจ้า พระองค์ก็ให้ศิษย์ไปจัดให้ประชาชนนั่งตามที่ล่มที่ราบที่พอจะนั่งได้เป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มๆและในวันนั้นนับผู้ชายเฉพาะผู้ชายนะได้ ห้าพัน คน โดยที่ไม่นับไม่ได้ไม่นับผู้หญิงและเด็ก พระองค์ทรงรับขนมปังและปลา สองตัวนั้นเงยหน้าขึ้นสู่เบื้องบน ขอบพระคุณพระบิดา และก็ให้ศิษย์นำไปแจกให้ประชาชน ประชาชน รับประทานกันจนอิ่ม จนอิ่ม และยังเก็บเศษที่เหลือได้ถึงสิบสองกระบุงเต็ม และอัศจรรย์การทวีขนมปังและปลานี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งเดียว เกิดขึ้นถึงสองครั้ง เกิดขึ้นถึงสองครั้ง แล้วก็เป็นเช่นเดียวกันครั้งที่สองเก็บเศษได้เจ็ดกระบุงเต็ม นี่แหละเป็นอัศจรรย์ของการแบ่งปัน เด็กน้อย ปัน ขนมปังห้าก้อน ปลาเล็กๆสองตัวของตัวเอง ด้วยใจกว้างให้คนอื่นผ่านมือของพระเยซู พระเยซูทรงเงยพระพักตร์ขึ้นเบื้องบน ขอบพระคุณพระบิดา นั่นคือพระองค์เติมความรักลงไปในขนมปังและปลานั้น ผลสุดท้ายเป็นอย่างไรครับ เหลือเฟือ เหลือเฟือ อิ่มทุกคน พอกับทุกคน เหลือด้วย นี่คือตัวอย่างหนึ่งของการแบ่งปัน ตามแบบอย่างชีวิตและคำสอนของพระเยซูเจ้า การแบ่งปันพูดง่ายๆก็คือการให้ และการให้ย่อมนำมาซึ่งความสุข และหากว่าเราเคยมีประสบการณ์ของการให้ แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีใครชมเชย แต่ในหัวใจของเราลึกๆแล้วเรามีความสุข นี่คือผลของการให้ การให้ย่อมนำมาซึ่งความสุข ทั้งต่อผู้ให้และผู้รับ หากการแบ่งปันหรือการให้นั้นมาจากความรักในหัวใจของเรา ให้ด้วยยินดี ให้ด้วยเต็มใจ และเมื่อมีความรัก แน่นอนมันก็ไม่มีความเกลียดชัง เพราะมันตรงกันข้ามกัน ดังนั้นเมื่อมีความรักก็ไม่มีความเกลียดชัง เมื่อไม่มีความเกลียดชัง ก็รักกันไง เห็นอกเห็นใจกันไง พร้อมจะช่วยเหลือกัน นี่คือ มันจะนำมาซึ่งความสมานฉันท์ครับ มันมีจุดเริ่มต้นของการแบ่งปันด้วยความเสียสละนั่นคือด้วยความรัก มีมากก็ให้ มีน้อยก็ให้ตามกำลังของตัวเอง มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อย สำหรับคนที่มีน้อยกว่าเรา ด้วยความรัก ด้วยความเห็นใจกันและกัน มันเป็นการนำมาซึ่งความสมานฉันท์เข้าอกเข้าใจกัน ขอบคุณกันและกัน ประทับใจในกันและกัน และเมื่อมีความรักก็จะเกิดสันติในตัวเอง มันไม่มีความขัดแย้ง มันไม่มีความโลภ มันมีแต่การหยิบยื่นให้ เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึก มีสันติ มีสันติในตัวเอง ไม่ขัดแย้งในตัวเอง นั่นคือ เราทำไมเป็นคนอย่างนี้ เราทำไมเป็นคนเห็นแก่ตัว ถ้าเราไม่ได้แบ่งปันให้คนอื่นด้วยความรัก นี่แหละ ความรักมันก่อให้เกิดสันติในตัวเอง และสันตินี้เกิดขึ้นกับผู้อื่นด้วย เพราะการแบ่งปันมันมีสองส่วน นั่นคือต้องมีผู้ให้และต้องมีผู้รับ ดังนั้นผู้ให้และผู้รับ จากการแบ่งปันเกิดสันติกันขึ้น เกิดสันติกันขึ้น เราจึงเรียกว่าสันติสุข นี่คือในมุมมองตามหลักธรรมของศาสนาคริสต์ ตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า การแบ่งปันมันนำมาซึ่งความสมานฉันท์สันติสุขจริงๆ เป็นสิ่งที่งดงามสำหรับสังคมไทยของเราในปัจจุบันที่จะต้องอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวใหญ่เดียวกัน เราเป็นพี่น้องกัน เราทุกคนเป็นพี่น้องกัน หากพี่ของเราน้องของเรากำลังทุกข์ร้อน กำลังขาดแคลน เราคงนิ่งดูดายไม่ได้ เราจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อช่วยให้เขา ลุกขึ้นเติบโตขึ้น มีมากขึ้นเท่าที่เราสามารถทำได้เราคงไม่ปล่อยให้พี่น้องของเราต้องอดอยากยากแค้นหรือจะต้องประสบกับความยากลำบากในชีวิตหากเรามีสภาพชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นเราก็ควรที่จะมีการแบ่งปันกันและกันด้วยความรักด้วยใจกว้าง ตามหลักของศาสนาไม่ว่าจะศาสนาใดๆสอนเรื่องการแบ่งปันทั้งนั้นให้เรานั้นได้นำหลักของศาสนาของเรา ซึ่งมีข้อคิดดีๆแฝงซ่อนอยู่มากมายนำมาไตร่ตรองนำมาแล้วก็เอาออกไปใช้ในชีวิตของเรากับเพื่อนพี่น้อง และนี่แหละในประเด็นของวันนี้การแบ่งปันตามหลักธรรมของศาสนา จะนำมาซึ่งความสมานฉันท์และสันติสุขขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านครับ